การใช้งานฐานข้อมูล ProQuest Dissertations and Theses Global ฐานข้อมูล ProQuest Dissertations and Theses Global เป็นฐานข้อมูลที่ครอบคลุมปริญญานิพนธ์และวิทยานิพนธ์มากที่สุด จากมหาวิทยาลัยทั่วโลกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่ง มากกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านชื่อเรื่องในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ วิทยาศาสตร์การแพทย์ เทคโนโลยีเกษตร สังคมศาสตร์ ศิลปะ และมนุษยศาสตร์ โดยให้บริการในรูปแบบฉบับเต็มหรือ Full Text ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน การเข้าใช้งานฐานข้อมูล ProQuest Dissertations and Theses Global เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักหอสมุด ล็อกอินด้วย นนทรี Account คลิกเลือกฐานข้อมูล ProQuest Dissertations and Theses Global โดยการสืบค้นแบ่งออกเป็น Basic Search เป็นการสืบค้นอย่างง่าย โดยการพิมพ์คำที่ต้องการสืบค้น เลือกรูปแบบเอกสารที่ต้องการ คลิก Search Advanced Search เป็นการสืบค้นเพื่อจำกัดหรือขยายผลการสืบค้น พิมพ์คำที่ต้องการสืบค้น เลือกเขตข้อมูล เลือกระยะเวลาที่ตีพิมพ์ เพิ่มทางเลือกการสืบค้น เลือกระดับปริญญา เลือกภาษา คลิก Search Command Line Search เป็นการสืบค้นโดยการสร้างประโยคการสืบค้นเอง โดยพิมพ์คำที่ต้องการสืบค้น เลือกเขตข้อมูล เลือกระยะเวลาที่ตีพิมพ์ เลือกรูปแบบการแสดงผลลัพธ์ คลิก Search Browse เป็นการค้นหาแบบไล่เรียงตามหัวเรื่อง หรือที่ตั้งของสถาบัน ตัวอย่างเช่น ต้องการสืบค้นคำว่า โคโรนาไวรัส จากผลการสืบค้นจะปรากฏหน้าจอดังรูป เราสามารถเลือกแสดงบทคัดย่อ Abstract Details หรือเอกสารฉบับเต็มได้ เลือกจำกัดผลการสืบค้น เช่น เลือกปีที่พิมพ์ เลือกชื่อมหาวิทยาลัย เลือกสาขาวิชา คลิก Search Within เพื่อสืบค้นภายในผลลัพธ์เดิม คลิก Modify Search ปรับปรุงผลการสืบค้นใหม่ จัดการผลการสืบค้นคือบรรณานุกรม ส่งอีเมล พิมพ์เอกสารฉบับเต็ม คลิก Save Search เพื่อจัดเก็บผลลัพธ์หรือตั้งแจ้งเตือน การเรียกดูรายการบรรณานุกรมจากบทความที่ต้องการ คลิก Cite คลิกเลือกรูปแบบรายการบรรณานุกรมที่ต้องการ คัดลอกและนำรายการบรรณานุกรมไปวางในเอกสาร หรือส่งออกรายการอ้างอิง ไปที่โปรแกรมการจัดการบรรณานุกรม EndNote คลิกเลือกไอคอน อาร์ ไอ เอส จะปรากฏรายการอ้างอิงที่ต้องการใน EndNote